อย่างสีมันสีไว้บอมันสีไว้บอกคอยบอกเจ้าจักเทื่อแหละเจ้าคือบอกฟังคอยคอยบอกจักเทื่อแล้วคอยบอกว่าบูต้องเฮ็ดบูต้องเฮ็ดคนสีเฮ็ดเองตายเป็นแนวนี้สงสัยคนจีดีปลากันกับเจ้าว่าได้บอกกับบอกฟังแล้วบอกหายซักบอกหายซักสีเฮ็ดเองไปงางกำไยอยู่แล้วใส่สมองเองเดี๋ยวเรียบจามันจีหาโอ้ยอยเรียบกว่าฮัก พ่อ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 ผู้ต้องแค้ต้องแค้ต้องแค่คนเฮ็ดเองพ่อพพ่อพ่สงลูกสงเต่าค่ะพ่อพ่อพ่อฮะแพรอแพ้ใหม่ป้าใบฮันตีป้าใวพ่พ่อพ่อพ่อพท่านฮะอานนนอนสีเฮ็ดเองอกมืออื่นจริงแล้วดีเพาตายแล้วหัว ส่วนไลฟ์สิมีแต่เล่าซักขวาพี่น้องก้อยบวกกล้วยในเฮ็ดดอกกระซ่าคือกันเนี่แบบว่าเวลาแล้วเมื่อมย์กับชอยเลยชอยกันนะนะแต่ว่าส่วนไลฟ์เป็นเล่าซักเสือให้ดูให้เมียรซักให้เบิร์ตตุ้งเชียงตุ้งยานยกเว้นก็ก็นาเออขยานเล็บก้อยหักเก็บเพิ่งเอาเข้าไว้สักนี้ไปไปออกออกออกไปไปนอนแล้วแม่คือต้องมีผู้หนึ่งเบิ่งลูกผู้หนึ่งเฮ็ดบ่ซั่นมันสิเมินหัวแตกหัวแตกอยู่ในห้องน้ำนี่แหละอ่ะดีดีแล้ว ค่อยดีแบบนี้ตลอดไปเด้เอเป็นอะไรนะแม่